เราเวียหมดอายุเจ๊ก็วิ่งปัญหาได้คุย
បើវាមកចេះយន់កងវ៉ាវកងลูกสู้ไปเลยลุงบอง
ก็ยังแน่นอยู่
ขี่ขี่มาแล้วดับนะครับนี่อ่ะตาดูหน่อยดิ
ต้องนึกถึงทำไมมันนอง
ครับ เอ๊เปลี่ยนหัวเทียนเพิ่งเปลี่ยนไม่นานนี่เอง
เปลี่ยนได้ไม่ถึงเดือนเลย
ครับ ติดเกียร์หรือเปล่าช่าง เกียร์ เฮ้เอา ไม่ใช่ ไม่ใช่เนาะ เพราะหัวเทียนมันออกแดงๆอยู่นะผมว่าอ้าวเดี๋ยวลองดู ที่ลองดูไฟให้หน่อย
มันไม่มีไฟ
ดูไฟกลางหัวเทียนให้หน่อย เดี๋ยวที่ลองเปิดดูสิลองเปิดอันนี้เปิดแล้วเนาะอันนี้ปิดเปิดมา น้ำมันไม่ไหลอ้าวเราแกะก๊อกมาดู แกะเลยชึบ อ่าไม่ไหลเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฝาถังนิดนึงลูก อ่ะ เบิกลูกถังสั้น อ่าเปิดฝาถังแล้ว ชุด ชุด อีก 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 อ้าวพอปล่อย มาแล้วอ้าวใส่คืน
โอ้มันมีแต่ตะกอนเนาะ
ใช่แล้วครับมันเนื่องจากว่ามันหลายปีนะครับ ตะกอนมันเลยไปตันนะครับ เปิด ชึบนี่อ่ะใส่ให้ลุงคืนรุ่นนี้เป็นประจำเนอะ เนื่องจากว่ามันมีก๊อกอยู่ข้างล่างนะครับข้างในไม่มีก๊อกสายตรงลงมาแล้วก็มามี อ่าตัวกรองน้ำมันตรงนี้ มาตันตัวกรองน้ำมันตรงนี้ก็จบนะครับ อ่าปิด ชึบ ถ้าเป็นเวฟร้อยยี่สิบห้ามันจะเป็นปั๊มเอ้ยมันจะเป็น ก๊อกดูดสายดูดน้ำมันตัวหนึ่งสายน้ำมันตัวหนึ่ง แต่ถ้าเวฟรุ่นนี้ จะเป็นก๊อกนะครับจะมีปัญหา นานๆไปเป็นแบบนี้ประจำ อ่ะขันเลยชึบ อ้าวทึ่ติดเลยทีนี้ อ้าวฮึร ฮึด อีก อ่าเอ
ตัวช่างเหมือนกันนี่หว่า
อ่าเอาลงให้ลุงไป อ่าไม่เอานะครับ ขาประจำนะครับไม่เอาครับผม
การเรียนรู้เป็นสาเหตุที่ดี
นั่นแหละ เป็นบอยเวฟสองพันห้ารุ่นนี้ อ่า โอเคไม่เอาเงินครับผมขาประจำสุดๆ